กับตามเวลาอะไรครับไฟยังสว่างอยู่เลยยัไม่ถึงห้านาที ู้โดยสารตรวทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะ้าขึ้นลงจากขาบวนรถท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถสอดเทียบชานฉลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณรัฐขบวนที่31งต้นทางจากสถานีลางกรุงเทพอภิวัตนสุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ